พี่บอกน้องๆนะใครที่ดูอยู่ใครก็แล้วแต่ที่น้องๆทั้ง นักเรียนมัธยมหรือใครก็แล้วแต่หรือน้องๆพลทหารที่ดูอยู่ นะพลทหารที่อยู่นี่ว่าถึงแม้น้องจะเลือกเกิดไม่ได้ จะเลือกชีวิตเอ๊ะทำไมชีวิตเราต้องเป็นพลทหารวะต้องมาเป็นทหารเกณฑ์อย่าเสียใจคำว่าทหารเกณฑ์นะครับ อย่าเสียใจนะครับน้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นย่อมดีแล้ว น้องดูพี่อยู่นี่น้องจงตั้งว่าเฮ้ยเราเลือกเป็นได้เราเลือกเป็นได้ทำไมพี่ก็เป็นนายร้อยจปรได้ทำไมพี่ก็จบด็อกเตอร์ได้ ทำไมพี่ก็เป็นนั่นนี่ได้เพราะพี่มีความรู้สึกว่าเราต้องมีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะวิ่งเข้าหาความฝันเรา ตอนก้าวแรกเลยนะก่อนที่พี่จะมาเป็นนักเรียนในร้อยจปรเนี่ยนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านะฮะ หลังจากที่ พี่จบการศึกษาม หก มา จากจังหวัดหนองคายนะครับพี่อายุเกินตอนนั้นคือพี่สอบเตรียมทหารสองรุ่นคือรุ่นที่สามสิบเอ็ดกับรุ่นที่สามสิบก็คือไม่ได้ เด็กๆอยากเป็นนักเรียนร้อยจปรมาก ตอนเป็นเด็กอยากเป็นมากเวลาดูสวนสนามราชวัลลภ เวลาที่ดู องค์ในหลวงท่านเสด็จ อาชีพแรกที่พี่ทำคือตอนอายุสิบเก้าปีนะจบม หกมามาเป็นคนขับรถสองแถว ตอนนั้นขับรถสองแถวอยู่ประมาณหนึ่งเดือนก็เอ๊ะบอกพ่อว่ามันก็ไม่ไปไหนมาไหน ก็เลยบอกว่า จะขอทำงานอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าไม่มีเงินเดือนก็เลยมาทำงานที่โรงงาน ซี พี ที่แก่งคอย อาวุธม หกมาสมัครเขาไม่รับเขารับมเขารับป สี่ พี่อาวุธป สี่สมัครเป็นคนงาน งานที่ทำคือไปขนขี้ไก่เน่าไปตัดหญ้า ไปขนเหล็กขนทุกอย่างพี่เลยตัดสินใจลาออกจากโรงงาน ซี พี มาสมัครเป็นรปภที่ ห้างมาบุญครอง ชั้นห้า ตอนนั้นพี่ก็พยายามหาข่าว เรื่องการจะสอบเข้านักเรียนนายสิบหรือการจะสมัครทหารพลทหารอาสา แต่ว่าข่าวก็ยังไม่รับแล้วจากมันคือเขาบอกว่าพี่ปลด รอมาแล้วนะครับเสร็จแล้วพี่ก็เลยช่วงที่เป็นรปภอยู่มีเวลาว่างพี่ก็จะทบทวนตำราหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่พี่เป็นรปภพี่ก็ไต่เต้าจากลูกแถวจนกระทั่งถึงเป็นหัวหน้าผัดกำลังจะเป็นหัวหน้าชุดเผอิญพี่ก็ไปสอบติดนักเรียนนายสิบทหารบกเหล่าทหารช่างพอพี่สอบติดปั๊บ พี่ไปลาออกที่บริษัทกับผู้จัดการคนเดิมนี่แหละคือพี่สมควรพาทันเนี่ยแหละ พี่แกดีใจกับพี่บอกว่าดีใจด้วยน้องแต่ว่าน้องกำลังรุ่งเลยกำลังจะเป็นหัวหน้าชุด <laughs> เขาบอกเขาบอกพี่อย่างนี้แต่พี่ผมผมต้องตามหาความฝันผมครับ ผมขออนุญาตไปเป็นนักเรียนศิษย์ทหารบก ก็เลยลาออกมา ชีวิตพี่ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนั้นครับผม ตอนไปเรียนในสิบทหารบกจะมีเพื่อนมามาจากสองส่วน ส่วนแรกคือมาจากพลทหารอาสา มาจากพลทหารกองบัญชาการที่ปีสองแล้วก็ได้โควต้าเข้ามาเรียนต่อเรียนสิบทหารบก พี่ก็มาจากมหกทั่วไปแล้วก็เข้ามาเรียนก็เลยเจอเพื่อนหลากหลายนะครับแล้วก็เรียนอยู่หนึ่งปีสามร้อยคนเนี่ยเป็นเรียนเหล่าทหารช่างซึ่ง อาจจะต้องเรียนวิชาสงครามทุ่นระเบิดหนุนลอยหนุนมั่นสะพานหนุนลอยหนุนมั่นการก่อสร้างการขับรถปูนขับรถแมคโครขับรถทุกอย่าง ทหารช่างนะทำทุกอย่างแต่เต้ามาก็ทั้งถึงอันดับที่ประมาณห้าสิบแล้วพี่มาเร่งเอา โค้งสุดท้ายจนท่านสอบได้อันดับที่ที่สามเขาเอาสามคนแล้วก็เปลี่ยนชีวิตพี่จาก นายสิบมาเป็น เรียนกับเพื่อนในร้อยจบรรุ่นสามเตรียมทหารสามสองแล้วก็จบรรุ่นสี่สิบสามนะครับก็คือเข้ามาเป็นนักเรียนในร้อยจบรที่เขาชะโงกเมื่อปีสามห้าเป็นปีหนึ่ง ช่วงเวลาอยู่ในร้อยจบรเนี่ยเป็นอะไรที่ที่สนุกสนานแล้วก็ได้รับโอกาสอันนี้ต้องขอบคุณกองทัพบกนะครับที่ให้โอกาสนะให้โอกาสพลทหาร ให้ให้โอกาสกับนายสิบนักเรียนสิบทุกคนเนี่ยห้าปีช่วงเป็นนายร้อยจบรนักเรียนร้อยจบรเนี่ยได้ได้เรียนรู้อะไรมากมายความวิชาการทางทหารได้ไปเรียน ฝึกวิชาการทางทหารตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองนะครับทุกเหล่าเรียนทุกเหล่าเลยลาบม้าปืนช่างสื่อสารเราไปฝึกหมดนะครับฝึกหมดไปฝึกขี่ม้าฝึกขับรถถังฝึกทหารเรือสะเทือนน้ำสะเทือนบกสำคัญคือเรียนหลักสูตรจู่โจมและก็หลักสูตรส่งทางอากาศหรือหลักสูตรล่มนะครับเป็นเป็นหลักสูตรที่ทดสอบกำลังใจของนักเรียนทหารทุกคน พี่เรียนจบดรมาปั๊บแล้วพี่ก็มาสมัครนะครับเป็นเรียกซุปเปอร์บอร์ดกสทชหรือหรือเรียกชื่อเต็มว่ากรรมการ